สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมหัดเป็นไก่นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโมโมะหลัง buff กันต่อเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า ผมไม่ได้รีวิวใน ID ตัวเองนะครับ แล้วก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่าผมลองไปเล่นมาแล้วนะ ผมเล่นตั้งแต่ช่วง ประมาณ 2 โมงนะครับ จนตอนนี้ประมาณ 6 โมงนะครับ ผมเล่นไปเยอะมากๆนะครับ ผมเพิ่งได้แค่3 gameplay นะครับ ผมพยายามมากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ตอนแรกนะครับ ตอนที่ผมเล่นเกมแรกใน ID พี่บอยนะ แต้มแกจะอยู่ประมาณที่ 8,700 นะครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นจน 11,000 แล้วนะครับ คือมันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ว่าผมเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแต้มโมโมนะครับว่าตอนนี้ผมติดอันดับที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ย อันดับ 16 นะครับ เล่นไปแสนกว่าแต้มนะครับ ในวันเดียวไม่กี่ชั่วโมงนะครับ คือผมเล่นเยอะมากนะ แต่ว่าได้ gameplay แค่นี้จริงๆ ก็ต้องขออภัยคนดูที่รอดูคลิปยาวนะครับ ก็จะดูประมาณ3 gameplay นะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ โมโมที่เราจะเล่นในนี้ก็จะเป็นโมโมเลเวล 80 นะครับ บอกเลยว่า ไม่ใช่ 80 ดิ 90 นะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้เราเล่นใน ID Full เพราะว่า sup เนี่ยเกือบตันเลยนะครับ แล้วก็เหรียญที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญบาโทนะครับ เพราะว่าโมโมเป็นตัวละครที่ต้องพึ่ง skill 2 เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า skill 1 มันไม่ค่อยหวังผลได้เท่าไหร่นะครับ skill 1 ของโมโมเนี่ยเป็น skill warp ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ warp ไปธงที่ศัตรูกำลังดึงเหมือนแซทเทิร์นหรือว่าตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการ warp ไปธงที่ไกลที่สุดนะครับอ่ะไหนๆก็พูดแล้วนะครับ ก็ skill นี้เนี่ยปรับมาให้มีสถานะไม่สามารถดึงธงได้ 100%แล้วก็มี knockback ด้วยนะครับ ก็ skill นี้เป็น skill ที่สามารถ warp ไปกันธงระยะไกลได้ แต่ว่านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่สามารถใช้ในการ กันธงที่ศัตรูกำลังดึงใกล้ๆได้นะครับ มันจะโดดไปธงที่ไกลที่สุดของทีมเราเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราแบบ อยากโดดไปกันธงแต่ว่าเผลอไปกด skill หนึ่งเนี่ยบางทีเราเสียธงเพราะว่าเราจะโดดไปธงไกลแทนนะครับ จากที่เราจะเดินไปธงใกล้ๆนะครับ เพราะฉะนั้น skill นี้ก็ระมัดระวังการใช้นิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ผิดพลาดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ skill นี้ ส่วน skill ที่2นะครับก็ปรับแอนิเมชันให้มันใช้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างกดใช้เนี่ยเราจะลด damage 70%ด้วย แล้วก็เมื่อเราปล่อย skill เนี่ยเราจะปล่อย ไฟไปข้างหน้านะครับ ก็เหมือนไคโดเลยนะครับสำหรับ skill นี้ แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะกันทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสถานะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในธงเราก็จะกันสถานะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลุ่ม100เนี่ยจะโดนแรงขึ้น 100%นะครับ cooldown ที่ 34 วินาที แล้วก็ skill นี้เนี่ยปรับให้มี การบล็อกธงแล้วก็ knockback เข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ทำ damage แล้วก็ลด damage นะครับ ส่วนโมโมนะครับก็จะมีปรับให้เติมเกจ 150% ได้แล้วก็ ตีสายวิ่งเนี่ยจะรี skill 1กับ skill 2ครั้งละ 5% นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตีครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดบล็อกธง 50% เวลา10วินะครับ แล้วก็ตอนโมโมอยู่ในธงนะครับจะกันทุกอย่างเลยนะครับสถานะ knockback แล้วก็ ไม่เสียการทรงตัวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็น ไฮไลท์ของการ buff ของโมโมก็คือทุกครั้งที่โมโมเติมเกจครั้งละ 10% ของเกจนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีครั้งละ 5% สูงสุดที่ 30% แล้วก็จะเพิ่ม def ครั้งละ 10% สูงสุดที่ 50% นะครับแล้วก็จะ reset เมื่อโดน KO นะครับแล้วก็โมโมจะมีลด damage อีก 50% เมื่อเลือดมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับ ส่วนการเด้งเลือดของโมโมเนี่ยเหมือนจะมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือทุกครั้งที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2นะครับจะฟื้นฟู 70% ของความเสียหายนะครับแล้วก็จะสูงสุดที่ 10,000 นะครับก็คือยิงไป 10,000 ก็เด้ง 10,000 เลยนะครับ ไม่ใช่สิยิงไป 10,000 เด้ง 7,000 นะครับเพราะว่ามันได้แค่ 70% นะครับแล้วก็รี skill 1ครั้งละ 10% ด้วยก็คือถ้าสายวิ่งยืนดึงธงดื้อๆแล้วเรากด skill 2เนี่ย skill 1เราจะรีไวมากๆนะครับรวมถึง skill 2ด้วยแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับ sup โมโมที่เราจะเล่นในนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 173.7% นะครับก็จะเป็น sup โซออน100อสูรนะครับบอกเลยว่าถึกแน่นอนหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าถึงมันจะแบบ sup เยอะขนาดไหนนะพอผมเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยพอเจอคิซารุเยอะๆเนี่ยมันไม่ไหวนะครับมันยืนกันธงยากมากนะครับแล้วก็สายวิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้กันได้ดีมากด้วยนะเดี๋ยวเราพูดเยอะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะไปดู gameplay นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับหากกำลังนึกถึง ID ดองเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของโมโมโนสเกะได้เลยได้กันนะครับ และสำหรับใครที่อยากมี ID ดองเพชรไว้เก็บเพชรยาวๆก็ต้องนนช็อปเลยนะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นนช็อปเลยนะครับและตอนนี้เราก็เจอลุงแสง3ตัวนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ ทั้งเลลี่แล้วก็โมโมเนี่ยไม่ชอบมากๆนะครับ เลลี่เนี่ยมันจะหนักกว่านี้นิดนึงนะแต่ว่าโมโมมันก็ยังแบบพอยืนรับได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าลุงแสงเริ่มมี stack ที่เยอะมากพอแล้วเนี่ยไม่สามารถยืนได้นะครับกดมังกรยังตายเลยครับผมกด skill 2เนี่ยผมโดนมันเหยียบหัวตลอดเลย คือมันรับ damage ลุงแสงไม่ไหวจริงนะครับเนี่ยคือ ถึงมันจะ buff มาเล่นกับสายวิ่งได้ดีแค่ไหนนะครับแต่พอเจอลุงแสงหรือสายหมัด meta เนี่ยมันก็ตุบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลลี่หรือโมโมะเพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าจะ buff สายโล่เนี่ยต้อง buff ไว้รับมือกับสายหมัดก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าสายวิ่งส่วนใหญ่สายโล่มันก็รับมือได้อยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐานของมันนะครับแต่ว่าพอเจอสายหมัด แบบ ระเบิดระเบ้อแบบนี้มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับมาแล้วจ้า เนี่ยมันก็จะ warp ธงไกลนะครับ เมื่อกี้เรามีธงนี้พอดีไง โอ้ธงนู้นเราไปธงนู้นดีกว่าธงกลางเราให้เลลี่เติมนะครับเพราะว่าเลลี่เขาน่าจะรับมือลูฟี่ได้อยู่นะครับเราไปไล่เติมเกจดีกว่า โอ้ลุงแสงมาแล้วเราต้องกด skill 2นะครับไม่งั้นตายแน่เนี่ยขนาดกดนะเนี่ย โคตรแรงไอ้บ้าไปนู่นแล้ว เก็บเลือดก่อนครับ เลือดต้องเยอะไว้นะ เพราะว่าโมโมมันจะลด damage ตอนเลือดเยอะนะครับ เฮ้ย ล้มก่อน ล้มก่อน ลำบากนิดนึงครับ มันไม่ได้เล่นง่ายเลยนะ เอาจริงๆปรับมาเนี่ย ผมพยายามเล่นแล้ว มันเล่นยากมากนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ เอามาเล่นใน meta ก็ยังลำบากอยู่ดีนะครับ โบโลเบส นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โดนไป เฮ้ย โอเค หลบก่อนครับ เนี่ยผมไม่ชอบเลยนะครับ ไอ้สร้อยลูกปัดเวลาเล่นสายโล่เนี่ย ถ้าไม่ได้เล่นชอปเปอร์เนี่ยผมไม่ชอบเลย เจอ skill นี้ มาแล้วเติมเกจโอเค ไม่มีคนดึงนะครับ เนี่ยมันจะ warp ธงไกลนะครับ มันก็เป็นข้อดีอยู่นะที่สามารถ warp ได้แต่ว่านะครับ ในจังหวะที่เรากำลังโดนดึงธงแล้วเราแบบโดดผิดธงเนี่ยกลายเป็นว่าเราเสียธงเลยนะครับ จากที่จะกันธงได้ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะครับ มันเป็น skill ด้วย มันไม่ได้โดดได้เหมือนงูนะครับ ที่โดดไปโดดกลับได้ อันนี้คือพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เติมเกจเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ โอ้เขามีฟี่3ตัวแล้ว boost ติดด้วย งานหยาบแล้วครับ ถ้าเขาเล่นเราอะนะ ไอ้ลูฟี่เนี่ยมันก็ต่อยเราแรงอยู่นะ ผมบอกเลยแรงมาก นี่ไง เมื่อกี้เราไม่ไหวนะครับ ต้องโดดหนี ไม่ได้ตั้งใจแบบ จะกันตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่ไหวนะครับ ทำอะไร โอ้โห บินส่วนอยู่ได้ มาแล้ว อุ้ย โอ้โห โดนขัด รอบนี้โดนขัด อันนี้ตั้งใจจะโดด แต่ว่าโดนขัด เอา skill คืนก่อนครับ skill หนึ่งปุ๊บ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  มาแล้ว มาแล้ว โบโลเบส กลับไปกันธงก่อนครับ มาแล้ว ปุ๊บ โอเค ได้มา1ตัวนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันต่อยแรงจัดเลยวะ นี่ผมเกาะเยอะมากนะเนี่ย ขนาดผมใส่เกาะมาแบบเน้นๆเลยเนี่ย ไม่ได้ใส่ ATK เลยนะครับ โดนมันต่อยทีเกือบตาย ไอ้นี่มันแรงเกินนะครับ ไอ้ลูฟี่เนี่ย ผมระเบื่อมันจริงๆ เมื่อไหร่มันจะตก meta วะ ฮะ เมื่อไหร่จะตก meta ฮะ โอ้ มันดึงได้ด้วย โบโลเบส มันหลบได้ ตี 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 โอ้โห เหลือ10วิ ทันมะเนี่ย เฮ้ย ผมดึงทัน อุ้ย ลุงแสงอีกแล้ว ผมโดนลุงแสงแล้ว เนี่ยผมถึงบอกไงว่าผมไม่ค่อยชอบคิซารุเลยเวลาเล่นสายโล่นะครับ คือสายโล่ตัวไหนที่รับมือคิซารุไม่ได้เนี่ย ตัวนั้นจะเล่นยากนะครับ เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่เล่นคิซารุกันอย่างหนักหน่วงมากนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับโมโมโนสเกะ ด่านที่2นะครับเราก็อยู่ในด่านเดโรซ่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่เล่นสายหมัดกันดุมากนะครับ ดุเนี่ยคือเล่นเยอะนะครับ คือลองไปเทียบกับเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่าเซิร์ฟแม่ของเขาก็ได้นะครับ คือเขาแทบจะไม่เล่นคิซารุกันแล้วนะครับใน meta นี้ผมลองไปดูมาคือแบบตัวละคร meta ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นสายวิ่งนะครับ แล้วคิซารุเนี่ยเจอน้อยมาก เวลาผมเจอก็แบบเจอตึงเลยนั่นแหละ เวลาแบบดูในคลิปอะไรเงี้ย แต่พอดูจริงๆเนี่ยคิซารุเขาไม่ได้เยอะเท่าเซิร์ฟเรานะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเซิร์ฟเราเขาฮิตคิซารุกันขนาดนั้นนะครับ ก็สงสัยเล่นสนุกนะครับ มันก็เล่นสนุกจริงนะคิซารุ แต่ว่าคนโดนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ ไอฟี่อีกตัวหนึ่งไอฟี่เนี่ยเข้าใจได้นะครับมันเอาไว้ดึงธงเอาไว้ป่วนได้แต่ผมรำคาญมากเลยเวลาผมเล่นสายหมัดเนี่ยมันจะเป็นคุมะหรือว่าไอคิซารุเนี่ยโหโดนไอฟี่ต่อยประจำนะครับชอปเปอร์บางทีผมยังโดนมันต่อยเลยมันแรงมากเลยนะครับ มันแรงกว่าสายหมัดอีก โหเราเข้าเรื่องของเราดีกว่าเอ้ย โอ้โหขอบใจมากแต่ว่าดีนะเราไม่ติดตัดเลือดโอ้โห มาโดนปลากินแท้ๆเลยเมื่อกี้ผมกะจะดึงธงหล่อๆแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วติดบล็อกธงเรียบร้อยเรียบร้อยดึงธงไม่ได้เอ้าทำไมหมดไวจังอะ อ๋อกลับมาแล้วกลับมาแล้วอ๋อ power gate มันบังอยู่โธ่เอ้ยผมก็นึกว่าไม่ติดบล็อกธงละ โบโลเบส ผมก็ว่านะครับ นึกว่าแบบ มันใส่ย่นบล็อกธงอันนี้มันก็เกินไปละฮะ ตีนอกธงเนี่ยรอส่วนไม่ได้ครับเพราะว่ารอมันไม่มีการชะงักนะครับ โบโลเบสนี่ไงนี่ไง เฮ้ยธงนั้นโดนนะแต่เราไปไม่ได้เราเลือดน้อยเราต้องไล่เติมเกจไปก่อนแล้วกันเอาแบบ เท่าที่ไหวนะครับโอเคมาเติมธงนี้ต่อชึบ โอ้โห โดดมาเจอพ่อมันเลยว่ะ ผมเติมเกจไม่สนคนไม่ได้อะตอนนี้เลือดน้อยอะ โดนปลากินนั่นน่ะเรียบร้อยรอบูติดรอบูติดบูติดเราน่าจะได้เลือดอยู่นะครับเราสายโล่น่าจะบูทเยอะอยู่ โอ้โหเกือบตายเกือบตายบูติดหน่อย โอเคเลือดเกือบเต็มนี่เขาเรียกว่า comeback นะครับ เราน่าจะโดดไปธงนู้นนะถ้าเราโดดเฮ้ยธงบ้านได้ว่ะธงบ้านได้ว่ะผมว่าต้องไปธงบ้านว่ะจังหวะนี้เดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อนเราต้องไปยืนกึ่งกลางนะครับแล้วก็โดดปึ๊บ มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว บอกเลยว่าธงนี้ไม่เสียแน่นอนหรือเปล่าอ้าวโดดมานี่เหมือนเดิม โบโลเบสเรายิงลูฟี่ไม่เข้าเลยนะครับ เฮ้ยแต่มันก็ต่อยเราไม่เข้าว่ะเฮ้ยต่อยมา 1,500 โอ้ยเลือดเต็มแล้วอุ้ยโอ้โหรอ เราโดดไปไม่ได้ เราต้องโดดหนีว่ะจังหวะนี้คิซารุมานะครับ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ไม่ไหวนะครับเอาโดดตามรอมาเฉยเอาเรียบร้อยโดดกลับธงบ้านอีกแล้วเฮ้ยแต่โดดเรามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราโดดไปโดดมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วมายืนนอนในธงเฉยๆก็ได้ โอ้โหรับ damage ไม่ไหวรับ damage ไม่ไหว โอเคน่าจะ 5-0 นะครับสำหรับด่านนี้เกือบแย่นะครับ ดีนะที่ skill เรามาพอดีนะครับเราเลยโดดมากันได้เมื่อกี้ถ้าคิสรุมันเฝ้าธงก็โดดมาก็น่าจะตายอยู่ดีนะครับ โอเคด่านที่2สำหรับโมโมโนสุเกะก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับโมโมโนสุเกะ ด่านสุดท้ายเราก็อยู่กันในด่านเดโลซานนะครับก็เป็นด่านที่ เล่นสนุกนะครับถ้าเล่นสายหมัดสายโล่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าด่านนี้มันมีทั้งปลาแล้วก็สายหมัดเข้าถึงตัวเราง่ายนะครับกันธงยากด้วยผมว่าด่านนี้สายที่เก่งที่สุดคือสายหมัดนะครับลองมาก็จะเป็นสายวิ่งแต่ว่าด่านนี้เราเล่นสายที่เล่นยากที่สุดนั่นก็คือสายโล่นะครับเอาไม่เป็นไร ก็ จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน จริงๆปรับมาเนี่ยผมไม่เห็นความต่างเลยว่ะ มันมี knockback ก็จริงครับ แล้วมันก็ไม่ได้แก้รอง่ายขนาดนั้นด้วยนะ ผมลองไปเล่นเจอรอเนี่ย ผมเจอรอเยอะมากครับวันนี้ ไม่ได้กันง่ายขนาดนั้นเลย มันอาจจะแบบ ทำให้รอดึงธงเราไม่ได้ก็จริงครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กันไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันจะมีตัวมาแจมหรือว่ามี damage จากฟากฟ้านะครับ มันทำให้เรา กันยากอยู่ดีนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถฆ่ารอได้ด้วย อันนี้คือประเด็นหลักๆเลยนะครับ ตัวมันไม่ได้แรงมากเนี่ยขนาดมีแบบ buff ATK นะครับ โอ้โห โดดไปไม่ทันอีก ขนาดมี buff ATK ยังตีไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับ หรือผมอาจจะต้องใส่ออฟATK ก็ได้ แต่ผมว่ามันก็คงไม่แรงไปกว่านี้แล้วล่ะ มันก็ damage กลางๆนะครับ base มันไม่ได้เยอะมากนะครับ base มันต่ำ โอเค มาทงบ้าน ฟึบ อ้าว เดี๋ยวโดน 50 นะเนี่ย เดี๋ยวโดน 50 นะเนี่ย ผมมีพระมหาหลวงปู่จินเบนะเนี่ยพี่ชาย เฮ้ย โหธงนี้เราเสียแน่เลย เฮ้ย โอ้โห สวยมากคิซารุ ลบฮาคิเอโบ เรียบร้อย ดึงธงไม่ได้ ดึงธงไม่ได้ อ้าว โบโลเบส โบโลเบส เตรียมตัว เตรียมตัว โบโลเบส โอ้โห ไม่เข้าเลยนะครับ โอ้ damage มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะเนี่ย ไอโมโมเนี่ย ผมกันไม่ได้แล้วรอบนี้ เอ้ย ได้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  โบโลเบส ออกไป โอเค เฮ้ย โอ้โห ธงกลางมันเกรดต่ำว่ะ ผมไปกันไม่ได้ว่ะ ผมเติมธงนี้ก่อน กันได้ปะ สวย ไม่มีฮาคิ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็สำหรับด่านสุดท้ายก็จบ 5-0 แบบสวยงามไปนะครับ ก็สำหรับโมโม buff มาก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นยากอยู่ดีนะครับ ใครที่อยากหาไซโลเล่นก็แนะนำเป็นตัวอื่นดีกว่านะครับ ถ้าให้คะแนนในการ buff รอบนี้ผมเชียร์ไปทางเลลี่มากกว่านะ เล่นใน meta ได้ง่ายกว่า แต่ว่าทั้งสองตัวก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เป็นตัวไต่ rank ยากอยู่ดีนะครับ ก็เลือกใช้เอาละกันนะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ